ข้าวมันอะไรอ่ะที่นั่ง
อ๋ออันอ่าพอดีว่าพี่อันเช็ครถให้ลูกค้าพอดีว่าลูกค้ามารับรถแล้ว
เหรอ อะไรอ่ะ
อ่าใช่มารับรถแล้วนี่เล่มพร้อม อ่าลูกค้าซื้อสดเลย
โอ้ หรือเขาเอ่ย
นี่ใช่เล่มพร้อมลูกค้าซื้อสดเลยนะอ่าเป็นพระอาจารย์ อ่าเอาไปใช้ในส่วนของกิจของของวัดอ่าเอาไปใช้ในกิจของวัดครับอันนี้เราก็ให้ในราคาพิเศษไปเลย
ครับ ติเอ๊ติเอ๊อะไรแล้ว
อ่าให้ราคาพิเศษใส่ไข่ไปเลยสำหรับสำหรับพระอาจารย์เอาไว้ใช้ในกิจของวัดนะนี่ดูดูดู
เออ
อันนี้อันนี้คือเราเราทำให้หมดเลยนะ อ่าวันนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะอ่าคลิปแรกอะเนาะไม่ใช่อย่างนี้อ่าเนี่ยอันนี้จะใช่อันนี้สวยเลย
โห ความเมี่ยงเลย สวยเลย
เออ ไง สวยเลย โหกิ๊บเลย เนี่ยอันนี้คือเราจัดจัดให้เลยนะคือ ลูกค้าบอกจะมารับวันไหนเวลากี่โมงเราจัดการทำให้เรียบร้อย นะ อืมลูกค้ามาเงินสดเลยดูดูรถคันใหม่เราเก็บรถใหม่เลยนะ ช่วงล่างสวยเลย เป็นไง
สวยเลย
อ่าเป็นไงช่วงล่างสวยเลย อ่าโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวอ่าวันนี้ลูกค้าจะรับกลับเลย อ่า
ครับครับเลย
อ่าใช่วันนี้ลูกค้ารับขับขับเอ้ยเขาต้องเรียกขับเนาะ
สี่ครับเลย ครับ เหรอ
ต้องเรียกขับเนาะอ่าเดี๋ยวลูกค้าขับ ลูกค้าขับรถกลับ อ่าลูกค้าขับรถกลับเลย นี่ พระอาจารย์มาจากอ่า ในในนครสวรรค์
ครับ
อ่ามาจากในนครสวรรค์
เอาอ่างด้วย
ใช่โอเคงั้นอ่ะเดี๋ยวอ่าขอตัวไปส่ง รถมอบรถให้ลูกค้าก่อนโอเค
ตรงนี้ทำไมอ่ะทีที
อะไรนะ อะไรนะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะที่อ่างถ่ายเหรอ
มี ติดการขายแล้วติดการขายแล้วติดการขายแล้วครับผมติดการขายแล้วเพราะของเราเนี่ยราคาหนึ่งราคาถูก ราคาไม่แพงจับต้องได้ ของมีจริงชัดเจน
มาเอง
อ่าของมีจริงชัดเจนไม่ต้องกลัวโอเคครับผม
ไม่ต้องเหรอ
ขอบคุณครับ